ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านเหมืองแดง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 สถานที่ตั้ง เลขที่ 308 หมู่ 2 ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โรงเรียนบ้านเหมืองแดง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันได้ดำเนินการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายมนัสพงษ์เต็มอุดมทรัพย์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวเพลินทิพย์วิระคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงมีบุคลากรทั้งหมด 24 คน โดยแบ่งเป็นครูประจำการ 19 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 372 คน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงจัดการเรียนการสอน 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา โดยระดับประถมศึกษามีจำนวน 12 ห้อง ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับปฐมวัยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 รับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 4 ขวบถึง 6 ขวบ เด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 มีทั้งหมด 4 ห้อง มีนักเรียนทั้งหมด 41 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 2 จำนวน 14 คน และนักเรียนชั้นระดับอนุบาล 3 จำนวน 27 คน ครูผู้สอนจำนวน 4 คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 1 คน โรงเรียนบ้านเหมืองแดงได้คัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รุ่นที่ 4 ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง ให้เด็กนักเรียนในระดับชั้นปฐมวัยได้ทำการทดลอง มีการศึกษาไม่ต่ำกว่า 20 กิจกรรม และจัดทำโครงงานจำนวน 1 โครงงาน ในปีการศึกษา 2561 โรงเรียนได้ส่งผลงานประเมินคงสภาพต่ออายุตราพระราชทาน ผลการประเมินโรงเรียนผ่านการประเมิน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคณะครูและผู้บริหาร และในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านเหมืองแดง ได้สมัครเข้ารับการประเมินเพื่อคงสภาพต่ออายุตราพระราชทาน รอบที่ 3 ซึ่งจะมีอายุตรา 5 ปี โรงเรียนบ้านเหมืองแดงมีการวิเคราะห์โครงสร้างหน่วยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่บูรณาการกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ให้เกิดการพัฒนาไปพร้อมๆกันทั้ง 4 ด้าน นอกจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งเกี่ยวกับการทดลองต่างๆ จนเด็กได้รับการฝึกฝน ทักษะการสังเกตและการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆ มีเจตคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติ และเทคโนโลยี ด้วยกิจกรรมที่สร้างความสนุก ความเพลิดเพลิน ความสนใจใคร่รู้ มีความกระตือรือร้น ฝึกการสังเกต รู้จักการตั้งคำถาม ค้นหาคำตอบด้วยตนเอง และเป็นการวางรากฐานระยะยาวในการสร้างนักวิทยาศาสตร์ เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ มาบูรณาการผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมตามหลักสูตร การศึกษาปฐมวัย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง จังหวะ และทำนอง คำคล้องจองหรือเครื่องดนตรีประกอบการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้จังหวะ และควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการโดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้น การฉีกตัดปะ การพิมพ์ภาพ หรือวิธีอื่น ๆ ที่เด็กได้คิดสร้างสรรค์และเหมาะสมกับพัฒนาการ กิจกรรมเสรีหรือเล่นตามมุม กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอย่างมีอิสระตามมุมการเล่น หรือมุมประสบการณ์ ศูนย์การเรียนรู้ที่จัดไว้ภายในห้องเรียน เด็กมีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างมีอิสระตามความสนใจและความต้องการของตัวเด็กเอง ซึ่งในการเล่นตามมุมนี้เด็กอาจจะเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มย่อยก็ได้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างมีจุดหมาย ฝึกให้เด็กได้คิด แก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล ฝึกการเข้าสังคมและการใช้ภาษา ผ่านการปฏิบัติด้วยตนเองโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ด้วยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การสนทนา อภิปราย การเล่านิทาน การสาธิต การทดลอง การศึกษานอกสถานที่ การเล่นบทบาทสมมุติ การเล่นเกม การร้องเพลงและท่องคำคล้องจอง กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมที่จัดให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียนเพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกายและแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมการเล่นที่เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาด้านสติปัญญา เป็นการเล่นที่ช่วยให้ผู้เล่นเป็นผู้ที่มีความสังเกตดี ช่วยให้มองเห็นได้ ได้ฟังหรือได้คิดอย่างรวดเร็ว เป็นเกมที่เน้นกิจกรรมการเล่น โดยมีครูและกติกาที่ช่วยพัฒนาความคิด เป็นพื้นฐานสำคัญของการเตรียมความพร้อมให้กับเด็ก เกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน จากข้อมูลดังกล่าวจะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม เป็นกิจกรรมที่ครอบคลุม การพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ การพัฒนากล้ามเนื้อเล็ก พัฒนาอารมณ์จิตใจ และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก กิจกรรมต่างๆ ช่วยให้เด็กเกิดการพัฒนาแบบองค์รวม ทั้งสาระการเรียนรู้ ทักษะ และประสบการณ์สำคัญ เด็กสามารถสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยความรู้นั้นเป็นความรู้ที่คงทน ไม่ลบเลือนไปโดยง่ายดาย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมผลการนำเสนอ และให้เกียรติมาประเมิน การจัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ